คนใกล้ตัวของคุณกำลังประสบปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากโตอยู่หรือเปล่าครับ ต่อมลูกหมากโตนั้นเนี่ยเป็นโรคที่พบได้เฉพาะในคุณผู้ชายเท่านั้นครับ เพราะต่อมนี้เป็นต่อมที่คุณผู้ชายมีเท่านั้นครับ ต่อมลูกหมากนั้นเนี่ยขนาดเท่าเม็ดเกาลัดครับ โดยอยู่ที่ใต้กระเพาะปัสสาวะครับ และต่อมลูกหมากนั้นเขาจะห่อหุ้มท่อปัสสาวะส่วนต้นเอาไว้ นั่นแปลว่าถ้าต่อมลูกหมากนั้นมันโตขึ้น ก็จะไปกดจะไปเบียดท่อทางเดินปัสสาวะทำให้มีอาการของต่อมลูกหมากโตเกิดขึ้นครับ โรคนี้นั้นเนี่ยมักจะเจอในผู้สูงอายุ โดยเฉพาะอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป โดยสาเหตุเนี่ยปัจจุบันยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดครับ แต่เชื่อว่าเกิดจากการที่มีฮอร์โมนเพศชายไปกระตุ้นทำให้ต่อมลูกหมากโตเกิดขึ้นครับ โดยอาการสำคัญของโรคต่อมลูกหมากโตนั้นก็คือเกี่ยวกับการปัสสาวะครับ มักจะมีอาการปัสสาวะบ่อย แต่ปัสสาวะแล้วยืนต้องยืนนาน แล้วก็ปัสสาวะนั้นไม่พุ่งครับ บางคนปัสสาวะสะดุดครับ แล้วก็บางคนเนี่ยต้องตื่นมากลางคืนเพื่อปัสสาวะบ่อยๆ และหลายคนครับ เมื่อปวดปัสสาวะต้องเข้าห้องน้ำทันที เพราะจะกลั้นไม่ค่อยได้ และในบางรายครับอาจจะมีอาการที่ปัสสาวะออกมาเป็นเลือดปนออกมาได้ครับ โดยหลังจากที่คุณผู้ชายมีอาการดังที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ก็ต้องมาตรวจกับคุณหมอเชี่ยวชาญที่เกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะครับ คุณหมอก็จะใส่ถุงมือครับ หล่อลื่นด้วยเจลครับ แล้วก็ต้องตรวจโดยการสวนทางทวารหนักครับ และใช้นิ้วมือคุณหมอเนี่ยคลำเพื่อดูว่าต่อมลูกหมากนั้นโตจริงหรือเปล่าครับ โดยวิธีในการลดอาการของโรคต่อมลูกหมากโต และช่วยรักษานั้นมีด้วยกันอยู่ สี่ ขั้นตอนครับ วิธีแรกนะครับ ก็คือคุณผู้ชายทุกคนเนี่ยจะต้องงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภทครับ เพราะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้นจะทำให้ต่อมลูกหมากของคุณยิ่งโตมากขึ้น และยิ่งทำให้อาการของคุณเนี่ยแย่ลงมากๆครับ วิธีต่อมาครับ คือคุณต้องพบแพทย์ครับ แล้วแพทย์เนี่ยจะสั่งยาที่ช่วยลดอาการต่อมลูกหมากโต ก็คือเป็นยาที่ช่วยลดฮอร์โมนเพศชายครับ และเป็นยาที่ช่วยขยายนะครับ กล้ามเนื้อที่ท่อปัสสาวะบริเวณที่ต่อมลูกหมากโตครับ ต่อมาครับ คุณหมอก็จะแนะนำนะครับในการใช้คลื่นความร้อนครับ เพื่อไปทำให้ต่อมลูกหมากเนื้อเยื่อของเขาเนี่ยลดขนาดลงครับ และสามารถรักษาแบบคนไข้นอกคือไปและกลับได้ คลื่นความร้อนนั้นคือคลื่นไมโครเวฟกับคลื่นวิทยุครับ และวิธีสุดท้ายครับ เป็นวิธีที่เมื่อคุณใช้วิธีการทานยาหรือวิธีทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วเนี่ยไม่ตอบสนองต่อยาทานนะครับ คุณหมอจะแนะนำให้คุณผ่าตัดนะครับ โดยการส่องกล้องไปที่ท่อทางเดินปัสสาวะ และไปงับชิ้นเนื้อต่อมลูกหมากที่เกินออกมา เพื่อทำให้ต่อมลูกหมากนั้นลดขนาดลง และทำให้คุณปัสสาวะคล่องขึ้นครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ยังมีอีกโรคหนึ่งนะครับที่มีอาการใกล้เคียงกับโรคต่อมลูกหมากโตนะครับ ก็คือมะเร็งต่อมลูกหมากครับ ซึ่งอาการในระยะแรกนั้นเนี่ยแทบแยกไม่ออกเลยครับ ดังนั้นถ้าคุณมีอาการเหมือนที่ผมได้กล่าวไปแล้วเนี่ยควรรีบไปตรวจกับคุณหมอ เพื่อเช็คว่าเป็นมะเร็งลูกหมาก หรือเป็นเพียงแค่ต่อมลูกหมากโตนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปของด็อกเตอร์ไมค์นะครับ สามารถติดตามได้ สาม ช่องทางนะครับ คือ TikTok Facebook นะครับ และ YouTube นะครับ search คำว่าหมอสมองครับ จะเจอผมเป็นชื่อแรกนะครับ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ